บรรยากาศร้านหมูกระทะสามกอนะครับ อยู่ที่บ้านสบาย ตำบล รุ่งระพี อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับดูซุ้มนั่งนะครับ สุดยอดมากๆ ซุ้มนั่งแบบไหนชอบแบบไหนนั่งได้เลย ชอบถ่ายรูป ถ่ายได้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลัง เพิ่งเปิดนะครับ มีสระน้ำพุ่งจวกจวกจักจักเลย ตอนนี้กำลังล้อมรั้ว นะครับ ไม้ไผ่ล้วนๆ
จะอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่ามานี่ลำละ40ครับ มันต้องแช่น้ำเกลือไว้สักอาทิตย์หนึ่ง
เหรอ เออ พี่ต้องเอาไปทำแล้วนี่นะครับ
มันจะอยู่ได้นาน
ที่นั่ง
รู้อีกหลายปี
ร่มไผ่นะครับบรรยากาศร่มรื่น สวยนะครับ นะครับ ร้านหมูกระทะสามกอ สุขา โอเคนะฮะ นี่นะฮะไม้ไผ่เต็มนะครับ นี่ภาพรวม จะประมาณนี้ โอเคนะครับสวัสดีครับ